เราก็จะมารีวิว ประตูลับโคตรเนียน
โอ้ฝนตก
โอ้ยฝนตก
รีบเข้าบ้านเร็ว
ว่างั้นเหรอ อ๋ออันนี้บล็อกอะไรเนี่ย กดดูหน่อย เอ๊ะ อ้าว
เร็วเข้าบ้านเร็ว
ฝนหายตกแล้ว
ตัวเปียกเลยไปอาบน้ำ
อยู่ไหน มันค่ำแล้ว
ไป ขอดื่มน้ำหน่อยนะ
อ้าวประตู
อะไรเนี่ย
อู้ประตู ประตู
ดูนี่ดี
ว้าว
เร็วเขาทำเนี่ย ยาปี
<laughs>
โอ้
นี่แหละค่ะ ประตูเนียน
ประตูลับโคตรเนียน
ประตูลับ อุ้ย เมื่อกี้ทุบเลย โคตรเนียนนะคะ ปะเราไปทำเลยไหม
มาไปทำเลย
มันยากไหมเนี่ยคะ
ง่ายๆ
ตอนแรกทำไงอะ
ก่อนแรกหาบล็อกอะไรก็ได้
บล็อกอะไรก็ได้ อุ้ยแบตหมด
เลิกถ่ายกันไหม
ค่ะไม่ แบตเหลือ15ไม่เป็นไร
ก่อนแรกเอาบล็อกอะไรก็ได้
บล็อกอะไรก็ได้ค่ะ
อันนี้คือพื้นมัน
ทำตาม แบบเลยนะคะเนี่ย กี่บล็อก 1 2 3 4 7
อันนี้สมมติอันนี้เป็นบ้าน
อันนี้คือบ้านนะคะ สมมติ
นี่ อันนี้คือตัววงจรสีม่วง
วงจรสีม่วงนะคะ
อันนี้
วงจรคือสีม่วงหมดใช่ไหม
ใช่
บล็อกอะไรก็ได้นะคะ บล็อกอันนี้เหมือนกับมัน ละเอียดนุ่ม นวลแบบไหนเนี่ยแหละ ว่าไหม
เอาไว้แบบ
ใช่ใช่
นี่มาดู จะเป็นรูปขั้นบันไดพอดี
นี่นะคะ ค่ะ แล้วตรงนี้ล่ะไม่ปิดหรอ
ตรงนี้ยัง
ยังไม่ปิดนะคะตรงนี้
นี่อันนี้คือทางเข้า
ไหนทางเข้า
นี่ มันจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เหมือนเก้าอี้
อ๋อ ใช่แล้ว
แล้วก็ เอา redstone torch ติด
แล้วก็เอา
repeater
redstone torch ใช่ไหม repeater
redstone torch
redstone torch ปักตรงไหน
ติดไว้
อ๋อ ตรงนี้
ตรงนี้สองข้าง
สองข้างนะคะ
วาง repeater ตรงนี้
repeater ตรงนี้ ตรงกลางใช่ปะ นี่นะคะ เอาตรงข้างๆ
ทางเข้าจะเป็นทางนี้นี่
นี่นะคะ ปิดไว้เลย อันนี้ก็เป็นทางเข้านะคะเนี่ย
นี่คือ redstone วางไว้ตรงนี้
ตรงไหนคะ
เห็นไหม 1
นี่นะคะ
2
นี่
3
3
ทำพื้นก่อน
อันนี้คือทำพื้นนะคะ
อย่าไปหลงมั่ว
นี่อันเมื่อกี้ เนี่ยตรงเนี้ยค่ะ
นี่ ไม่ไป นี่ อันนี้คือวงจรเป็นหน้าตาแบบนี้
วงจรหน้าตาแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ต่อมาอีก
ต่อมาอีกอะไรคะ
นี่ทำแบบ
นี่ทำแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นวงจรหมดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สีม่วงเป็นวงจรหมด ตรงนี้ก็พื้น ตรงนี้ก็วงจร
แล้วก็ sticky piston
ทำแบบนี้นะคะเนี่ย
วางไว้แบบนี้
นี่นะคะเป็น บล็อกนะ
นี่แบบนี้ เห็นยัง
เห็นแล้วค่ะ
แบบนี้อีก
นี่ทำแบบนี้เลยนะคะ
นี่
จะให้ดู
แล้วก็เอาบล็อกที่มันเหมือนฝาผนังติดไว้แบบนี้
ติดไว้แบบนี้เลย
แล้วก็ นี่เป็นจุดสำคัญ
อะไรคะ จุดสำคัญอะไร
ทำแบบนี้ นี่
นี่นะคะ ทำแบบนี้เลย
วางไว้บน redstone torch
ใช่แล้ววางไว้บน redstone torch
นี่ต่อมาแบบนี้ นี่ แล้วก็ทำเป็นรูปตัว E
ทำเป็นรูปตัว E เลยนะคะ
นี่แล้วก็ทำบันไดตรงนี้
ไหนคะบันได อ๋อ
นี่ ออกมาอีกหนึ่งบล็อกนี่ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้
สีเหลืองใช่แบบว่าพวก วงจรอะไรไหมคะ
ใช่ค่ะ
สีเหลืองก็เป็นนะคะเนี่ย
นี่ดู repeater ปรับดีๆ
ปักตรงไหนบ้างคะ
นี่มาดูมาดู
มาดูแล้ว
มาดูใกล้ๆเลย
ดูใกล้ๆแล้วเนี่ย
นี่ดู 1
1นะคะ
2
2
2 ตัว
2ครั้งนะคะ กด 2ครั้ง
นี่
redstone
นี่วางไว้ตรง
วางแบบนี้เลยค่ะ
นี่
ก็จะทำการ ติดไฟนะคะ ทำให้เป็นรูปตัว E ใช่ไหมคะ โอ้ แล้วก็ลงบันไดค่ะ
แบบนี้ อย่าบินบ่อยนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมมึนหัว
ต่อไปเอาอะไรนะ
ประตู
repeater
ใช่
นี่ค่ะ ปักแบบนี้เลย
นี่ประตูแล้วก็
ประตูเราก็จะเปิดออกใช่ไหม หรือว่าปิด เปิดหรือปิด เปิด
มันก็จะปิดไว้แล้ว
ปิดเหรอ
แล้วก็เอาคันโยก
คันโยกอยู่ไหนคะ
นี่
ปักไว้ตรงไหนคะ ติดไว้
ปักไว้ตรงนี้
ตรงนี้นะคะ
นี่ตรง redstone torch พอดี
อ้าว ยังไม่เสร็จเหรอคะ
นี่วางให้ตรงกับ redstone torch
นี่ค่ะ
นี่แล้วก็กดปุ่มนี้ ปิดคันโยกไว้ก่อน
ก็เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเข้าไปแล้ว เราก็ต้องกดตรงนี้ ก็จะปิด
โอ้ เค้กอยู่ไหน
ถ้าเราจะออกแล้ว เราก็เปิดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ประตูลับ
แล้วก็มาปิดตรงนี้
เราก็ทำเป็นเนียนๆหน่อยค่ะ แบบว่าเหมือนกับจะเปิดไฟใช่ไหมคะ แล้วประตูก็จะเปิดออกค่ะ แค่นี้ก็เป็นประตูลับให้แล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ถึง100ไลค์เลย
100 ไลค์ก็ดีนะคะ ถ้าแบบว่า เอาสัก ส่วนมากก็10 ไลค์พอค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย